สวัสดีครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐบอกว่าถ้าต้องการการช่วยเหลือทางการทหารให้ยูเครนเอาแร่หายากมาแลกยุทโธปกรณ์จากสหรัฐสหรัฐจะไม่ช่วยเหลือยูเครนแบบฟรีแล้วที่ผ่านมาสหรัฐในยุคของโจไบเดนช่วยเหลือยูเครนฟรีซึ่งประเมินได้ 375,800 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 12,589,300 ล้านบาทหรือว่า 12.6 ล้านล้านบาทเป็นการตั้งงบไว้แล้วก็ทยอยให้เยอรมันที่ติดตามการช่วยเหลือของสหรัฐต่อยูเครนบอกว่าตั้งแต่มกราคมปี 2022 ถึง 31 ตุลาคม 2024 สหรัฐช่วยเหลือยูเครนไปแล้ว 92,000 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 3,82,000 ล้านบาทหรือว่า 3.08 ล้านล้านบาทเป็นการช่วยเหลือเยอะที่สุดรองลงมาก็จะเป็นประเทศเยอรมัน 16,300 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 546,000 ล้านบาทต่างกันมากระหว่างอันดับ 1 กับอันดับ 2 เป็นเหตุผลที่โดนัลด์ทรัมป์ซึ่งเป็นนักธุรกิจมองว่ายูเครนต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อตอบแทนสหรัฐไม่ใช่มาเรียกร้องและรอรับการช่วยเหลืออย่างเดียวสิ่งที่มีค่าพอที่ยูเครนจะเอามาแลกได้คือแร่หายากแน่นอนว่ามูลค่ามันไม่ถึงกับสิ่งที่สหรัฐช่วยไปแต่ก็ยังดีกว่ายูเครนไม่ช่วยอะไรเลยคิดแบบนักธุรกิจให้ขาดทุนน้อยที่สุดและอยากเห็นความกระตือรือร้นของยูเครนในการดิ้นรนเพื่อตัวเองบ้างยอมเสียบ้างเพื่อตัวเองไม่ใช่รอการช่วยเหลือแบบฟรีๆอย่างเดียวเป็นความคิดของโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนว่ามีคนวิจารณ์โดนัลด์ทรัมป์ในเรื่องนี้ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเรื่องแร่หายากหรือว่า rare earth เป็นอย่างไรมันก็เป็นแร่โลหะที่มีคุณสมบัติที่แร่เหล็กทั่วไปทำไม่ได้เช่นเป็นตัวนำสารเรืองแสงทำเลเซอร์ทำหลอดรังสีเอ็กซเรย์ทำแม่เหล็กทำแบตเตอรี่เป็นต้นแร่หายากก็จะมี17ชนิดจริงๆมันมีอยู่ทุกที่บนโลกแต่ว่าอยู่แบบกระจายการจะสกัดได้ต้องใช้ต้นทุนสูงมันส่งผลต่อสภาพแวดล้อมพวกสหรัฐกับยุโรปก็มีแต่ว่าไม่สกัดกฎหมายสิ่งแวดล้อมเยอะส่วนมากสหรัฐกับยุโรปนำเข้าจากประเทศอื่นที่สามารถสกัดแร่ได้โดยไม่สนใจสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่าประเทศจีนสกัดแร่หายากได้เยอะที่สุด60%ของความต้องการบนโลกใบนี้และจีนแปรรูปแร่หายาก 90% ที่ใช้กันบนโลกทำให้จีนผูกขาดตลาดแร่หายากจีนทำได้เพราะว่าไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมเพราะกระบวนการสกัดเป็นมลพิษเป็นอย่างยิ่งและต้นทุนในการผลิตในจีนถูกราคาถูกพวกตะวันตกก็ซื้อเอามาจากจีนราคาถูกกว่าไปสกัดเองประเทศไทยก็มีแร่หายากแต่ว่าจะออกกฎหมายขุดแร่ยากมากเพราะว่าต้องมีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีองค์กรตรวจสอบมากมายส่วนประเทศคอมมิวนิสต์รัฐบาลสั่งคำเดียวจบมันก็ทำได้ง่ายปัจจุบันนี้สหรัฐนำเข้าแร่หายาก190 ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ 6,365 ล้านบาท มันก็ไม่ได้เยอะมาก สหรัฐนำเข้าจากจีน มาเลเซีย เอสโตเนีย แต่ว่าปัญหาคือจีนตอบโต้จำกัดการส่งแร่หายากให้กับสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ก็คิดแบบง่ายๆ ยูเครนมีก็ส่งให้กับสหรัฐทดแทนจากจีน มูลค่ามันไม่เท่ากับที่สหรัฐให้ยูเครนหรอกครับ แต่ว่ายูเครนให้สหรัฐบ้างได้ไหม ลองพูดดูภาษานักธุรกิจ แหล่งแร่ของยูเครนอยู่ทางภาคตะวันออก ตรงที่รัสเซียยึดไป4แคว้นและก็ไครเมียเป็นส่วนใหญ่ แร่ที่ยูเครนมีเยอะที่สุดก็คือไทเทเนียม ตอนนี้ก็เข้าไปดำเนินการอะไรไม่ได้เป็นเขตสู้รบ เรื่องนี้ประธานาธิบดีของยูเครนบรรจุไว้ในแผนแห่งชัยชนะ ว่าจะให้พันธมิตรที่ช่วยเหลือยูเครนมีส่วนในแหล่งแร่ของยูเครน ตอนนี้ยูเครนไม่ได้สกัดแร่หายากไว้ ยังอยู่ใต้ดิน ความหมายก็คือให้พันธมิตรช่วยไล่รัสเซียออกจากสี่แคว้น ถ้าทำสำเร็จก็จะเอาแร่หายากให้เป็นการตอบแทน มีหลายคนคิดว่าสหรัฐจะต้องการแร่หายากมาก จนเปลี่ยนใจมาช่วยยูเครนรบกับรัสเซีย ตีความหมายจากคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์เป็นความหวังของยูเครนอยู่ในตอนนี้ แต่ถ้าเราพิจารณาปีละ 6,365 ล้านบาท ที่สหรัฐนำเข้าแร่หายากมันน้อยมาก ถ้าสหรัฐรบกับรัสเซียเสียเยอะกว่านั้น การที่โดนัลด์ทรัมป์ขอให้ยูเครนเอาแร่หายากไปแลกเป็นการลองเชิง ถ้าได้ก็ดีแค่เล็กน้อย แต่สหรัฐไม่ได้ถึงขั้นต้องการจะเอาให้ได้ มูลค่ามันน้อยมาก ถ้าสหรัฐจำเป็นก็แค่ไปเพิ่มการผลิตเอง เสียเงินน้อยกว่ามาทำสงครามเยอะ แค่สหรัฐคุยกับจีน เจรจานิดหน่อยก็ได้แล้ว จีนก็ต้องการขายแร่หายากอยู่แล้ว สรุปแร่หายากไม่ใช่แรงจูงใจ ที่จะทำให้เกมเปลี่ยน ที่จะทำให้สหรัฐมารบกับรัสเซียขนาดนั้น